กลับมาอยู่กับตองนะครับในเบรกที่ สอง กับรายการ World Wide Web นั่นเองนะครับเบรกที่ สอง นี้มีชื่อช่วงว่า Web Master นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้ตองนั่งอยู่กับ Web Master นะฮะตัวเป็นๆแล้วนะครับนั่นก็คือพี่โจ้คุณสมภพปั้นศรีนั่นเองนะครับเจ้าของเว็บไซต์ World Wide Web นะครับ techjeed dot com นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตองครับ
ขออนุญาตเรียกพี่โจ้แล้วกันนะครับ
โอเคได้ครับ
อยากจะทราบจริงๆเลยนะครับว่าเว็บ techjeed dot com เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับ
ก็เว็บ TechJeet เนี่ยแต่ดั้งเดิมเนี่ยต้องต้องเล่าว่าเราทำธุรกิจทางด้าน Publishing มาก่อน
ครับผม
นะครับก็คือว่าเราทำนิตยสารที่ว่าชื่อว่า My Mobile นะครับซึ่งเกี่ยวกับมือถือ
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วเราก็มีนิตยสารโน้ตบุ๊กฉบับแรกฉบับเดียวของประเทศไทยเนี่ยชื่อว่านิตยสาร
อือฮึ
Notebook Plus นะครับซึ่งซึ่งเราเราใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในเทคโนโลยีซะส่วนมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็มีคอนเทนต์ค่อนข้างมากนะครับเราก็เลยว่า
อือฮึ
ผมเลยมองว่าเราน่าจะตัดสินใจเนี่ยเอาคอนเทนต์พวกนี้มาใส่บนออนไลน์
อืม
นะครับเพื่อให้ว่าคนอื่นเนี่ยได้ได้ดูได้เห็นด้วยเพราะว่าเรามีคอนเทนต์ที่ดีๆเยอะมาก
อือฮึ
นะครับบางอย่างก็เลยว่าอยากจะแชร์ข้อมูลให้คนอื่นแล้วก็เห็นว่าด้านเว็บไซต์เนี่ยก็กำลังมาแรงแล้วก็เราก็อยากทำอะไรที่เป็นแบบค่อนข้างวัยรุ่นหน่อยนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่เข้าเว็บไซต์ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกวัยรุ่น
อืม ครับ อืม
นักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยครับแล้วเราคิดว่าข้อมูลของเราเนี่ยด้านเทคโนโลยีด้าน ไอ ที เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กต่างๆผลของการ test ต่างๆการรีวิวโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลย
อืม
นะครับเราก็เลยว่าก็เลยคิดทำก็คือเอาคอนเทนต์ทั้งหมดที่เรามีเนี่ย
อือฮึ
อ่าก็คือขึ้นเป็นเว็บไซต์อาจจะผมลืมบอกอย่างหนึ่งคือเรามีนิตยสารอีกเล่มหนึ่งชื่อว่า เอ็ม เอ็ม Go
เอ็มโก
นะเป็นนิตยสารเกี่ยวกับ gadget ไลฟ์สไตล์ผู้ชายนะครับซึ่งเราก็เลยเอาทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ขึ้นเว็บไซต์นะครับโดยที่ว่าเราก็ตั้งชื่อว่า
อืม
techjeet dot com
อืม
ครับ
แล้วทำไมนึกยังไงถึงแบบเป็น Tech Jeet อะฮะ
จากเดิมเนี่ยก็คือความเป็นเทคโนโลยี
ครับ
นะครับความเป็นเทคโนโลยีเนี่ยเราก็เลยใช้คำนำหน้าคำว่า tech
อ่า Tech
นะครับ tech และอะไรที่เป็นวัยรุ่นนะวัยรุ่นมันก็ต้องจี๊ดจ๊าด
อ๋อ
ซีดซาด
อะไรประมาณนี้นะอ๋อ
อะไรหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยว่าเอาสองคำนี้ผนวกรวมกัน
อ๋อ
ก็กลายเป็น techjeet dot com นะเพราะว่าเราอยากให้อย่างที่บอกคือกลุ่มเป้าหมาย target เราเนี่ยอยากให้พวกวัยรุ่นอ่านักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยไม่อยากให้มันแบบดูดูมีอายุดูเป็นทางการมากเกินไปแล้วก็แบบว่าให้มัน
วัยรุ่นใช่ไหมอือฮึ อือฮึ อืม
user friendly
อ
อ่าคนืเข้ามาแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยนะครับ
ม แล้ววัตถุประสงค์ของเว็บ TechJeet เนี่ยคืออะไรครับพี่โจ
อ่าก็อย่างที่ที่เอ่อเราเรียนกันเบื้องต้นว่า
อือฮึ
แต่เดิมเนี่ยเราเรามีข้อมูลเยอะใช่ไหมฮะเราก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาแชร์บนเว็บไซต์และนอกจากนี้คือเราก็อยากจะทำเว็บที่ไม่เหมือนใครนะครับก็คือว่าเรามีการทำจากเดิมเนี่ยเว็บทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่า
อือฮึ อืม
static web ก็คือว่าเราดูเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นภาพนิ่งๆให้เราได้อ่านกันใช่ไหมฮะแต่ว่าเราพยายามทำเว็บที่มันเป็น
อือฮึ อือฮึ
dynamic นะครับก็คือว่าถ้าสังเกตใน techjeet dot com เนี่ยมันก็จะมี section ที่เป็นที่เป็นจุดขายของเราเลย
อือฮึ
นะครับก็คือว่า section TechJeet ที วี นะครับคือเรา
อืมนี่คือจุดเด่นของ TechJeet เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็คือว่าเรามีการจด domain name เนี่ยก็คือว่ามี techjeet dot com ใช่ไหมครับแล้วก็มี techjeet dot ที วี นะครับคือว่า
อืม
คนเข้าเว็บเนี่ยนะครับสามารถเข้าเว็บได้ทั้งทั้งสองเว็บเลย นะครับโดยที่ว่าจริงๆแล้วมันมันเหมือนเว็บเดียวกันแต่ว่ามันมี ถ้าเข้า techjeed dot tv เนี่ยจะเป็น shortcut ลัดเข้าสู่เมนูที่เป็นทีวีของเราเลย
อืม
นะครับก็คือว่าเราเราก็เลยทำเป็นรายการทีวีบนอินเทอร์เน็ต
อืมเรียกได้ว่ามีมีทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ความบันเทิง
อ่า ใช่ใช่
อ๋อ
ก็คือว่าเราทำที่ว่าเทคโนโลยีและความบันเทิงคืออะไรก็คือเหมือนกับเป็นการเอาเอาทำให้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย
อือฮึ
ง่ายกับคนทั่วไปในการที่ว่าจะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้
อือฮึ
คือเราผมว่าคือคนส่วนมากเนี่ยพอได้ยินคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยทุกคนต้องส่ายหัวแล้วมันคือเรื่องยาก
อืม
บางคนก็แบบว่าไม่อยากที่จะเรียนรู้ใช่ไหมฮะรู้สึกว่าหาข้อมูลลำบากแต่พอเราทำเนี่ยเราอยากให้แบบว่าทุกคนเนี่ยสามารถ
อืม
เข้าถึงได้แล้วก็เรียนรู้เข้าใจง่าย
อืม อืม
นะครับเราก็เลยว่าเอาทุกอย่างเนี่ยมาทำเป็นเหมือนกับเป็นวิดีโอนะครับเป็นเป็นเป็น movie แล้วก็เป็นรายการทีวีที่แบบว่าวัยรุ่นดูได้
อืม อืม
อ่าเอาเทคโนโลยีเอามาพูดในเรื่องง่ายๆให้เขาเข้าใจไม่ว่าจะเป็นอย่างโน้ตบุ๊กเนี่ยมันมีเรื่องของ ซี พี ยูแรมเริ่มอะไรเงี้ยเราก็เอาเอาเอามาพูดให้มันรวมเป็นข้อดีว่า
ครับ อือฮึ
performance มันเป็นยังไง
อืม
เหมาะกับใคร
อือฮึ
นะครับแล้วเขาก็ได้เห็นทั้งภาพและเสียงไปพร้อมๆกันคือจากเดิมเนี่ยดูคนดูภาพเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไซส์จริงมันเท่าไหร่ใช่ไหมฮะมันก็อาจจะมีบางที่อาจจะมีขนาดมีสเปคให้นะครับว่าสเปคมันกี่มิลลิเมตรกี่มิลลิเมตรแต่ว่าถ้าเราคำนวณเนี่ยถ้าเราไม่มีไม้บรรทัดอยู่ในมือเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอก
อืม อือฮึ อือฮึ อืม
แต่ว่าถ้าว่าเราได้ดูการรีวิวที่มีภาพและเสียงเนี่ยเราเห็นขนาดมือคนที่คนที่ได้ test ได้จับอะไรเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกเออมันก็ไม่ได้ว่าใหญ่โตมากมายแล้วก็ได้เห็นว่าภาพจริงๆเนี่ยเออการ
อือฮึ อืม
flip flip ฝาอะไรเงี้ยหรือว่ามือถือเนี่ยเมนูจริงๆมันเป็นยังไงใช่ไหมจากเดิมนี่ดูแค่ภาพแล้วก็เห็นภาพนิ่งๆแต่ว่าจริงๆคือแอนิเมชันของมือถือเนี่ยมันอาจจะมีความสวยงาม
อือฮึ หลายมุมมองอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยว่ามีมีเป็นภาพให้ดูและใน TechJeed ที วี เองเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่รายการเดียว
อ้าวมีกี่รายการ
ก็มีมีหลายรายการด้วยกัน
อือฮึ
นะครับรายการหนึ่งก็คือเป็นรายการ TechJeed เลย
ครับ
เหมือนชื่อเว็บเลยนะครับก็คือเป็นรายการเหมือนแบบออกแนววัยรุ่นเลย
อืม อันนี้คือรายการออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต
ใช่ใช่นะครับก็เอ่อ
อืม
TechJeed ก็มีไปสัมภาษณ์ดาราเพราะว่าเราอย่างที่บอกคือเราทำไอทีให้เป็นเรื่องง่าย
ครับ
เพราะนั้นเป็นเรื่องง่ายเนี่ยก็คือมีการใส่ entertainment เข้าไปด้วยเพราะว่าแน่นอนว่าผมว่าวัยรุ่นหรือว่าทุกคนเนี่ยอย่างต้องเหมือนกันชอบความบันเทิง
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับพอชอบความบันเทิงเสร็จเนี่ยก็เราก็แบบว่ามีไปสัมภาษณ์ดาราคือเรื่องไอทีเนี่ยทำยังไงไม่ให้หนักเกินไป
อืม
เพราะนั้นว่าการที่ทำไอทีไม่ไม่ให้หนักเกินไปคือไม่ให้ hardcore ก็คือทำเป็น softcore
อือฮึ
softcore นอกจากว่าการที่เราพูดให้มันเป็นเรื่องง่ายๆแล้วเนี่ยเราก็มีการแบบว่าเอาเรื่องไลฟ์สไตล์อื่นๆเข้ามาเสริม
อืม
เช่นแบบไปสัมภาษณ์ดาราไปพูดคุยอะไรบ้างเขาใช้งานอะไรยังไงไอทียังไงไปเยี่ยมชมไปอะไรเงี้ยคือทำให้เด็กแบบวัยรุ่นรู้สึกว่าเออรายการนี้มันน่าดูมันไม่ได้แบบว่าเมื่อไอทีอย่างเดียวคุณมานั่งมือถือโน้ตบุ๊ก
อืม อืม
กล้องอะไรนั่งกันอยู่ทั้งวันมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่า
อืมเหมือนกับว่าแบบฟังที่พี่โจ้เล่ามาคือในเว็บไซต์นี้แบบท่าทางจะอลังการมากๆเลยทีเดียวทำยากไหมฮะ
ยากมากยากมากคือต้องบอกว่า
มันจะต้องมีแฟลชไฟแฟลชไฟอะไรประมาณ
ใช่ใช่ต้องบอกว่ากว่ากว่าจะเป็น TechJeed วันนี้ใช้เวลาทำเนี่ยประมาณสักแปดเดือนด้วยกัน ถามว่าทำไมถึงทำนานนะครับแปดเดือนจริงๆแล้วเนื่องจากว่าโครงสร้างมันค่อนข้างซับซ้อน
อือฮึ อือฮึ
นะครับคือถ้าสังเกตคือเว็บเราเนี่ยมันจะมีสเปคนอกจากการมีที่ section ของทีวีแล้วเนี่ยเรามี section ของสเปคที่มีสเปคของทั้งโน้ตบุ๊กกล้องดิจิตอลมือถืออะไรต่างๆใช่ซึ่งถ้าแบบเป็นเป็นเว็บที่
อือฮึ คือมีหลายส่วนประกอบในเว็บไซต์
ทั่วไปเขาอาจจะทำเน้นไปด้านหนึ่ง
อือฮึ
นะไม่ว่าจะเป็นเว็บ mobile หรือเว็บกล้อง ซึ่งโครงสร้างก็จะไม่ซับซ้อนแต่พอเรามีมีหลายๆอย่างโครงสร้างเราก็เริ่มซับซ้อนมากขึ้น
อือฮึ อืม
แล้วพอมีวิดีโอเนี่ยมันก็ยิ่งซับซ้อนเข้าไปใหญ่
แล้วมีวิธีในการคุม mood and tone ของเว็บไซต์ยังไงบ้างครับว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะนำเสนอแบบในส่วนของเทคโนโลยีนะแต่ว่าอาจจะเอาความบันเทิงเข้ามาแจมนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยอยากจะทราบว่าพี่จะ
อืมอืม ก็ก็คือไอไอตัวตัว Mood and Tone เนี่ยคือผมให้การบ้านอของทีม graphic design ไป
อือฮึ
นะครับทีมดีไซเนอร์ไปตั้งแต่แรกว่าอยากได้อะไรที่มันสนุก
อือฮึ
ดูเป็นวัยรุ่น
อืม
นะครับอะไรที่มันมันมัน
อืม
นะครับเขาเขาก็ใส่ไอเดียมาเต็มที่เลย
อ่า
อ่ะคือตอนแรกต้องต้องอาจจะต้อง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 เรียนอย่างนี้ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย TechJeet มันมีที่มาที่ไปคือมันมีแรงบันดาลใจคือ
ครับ
จากเดิมเนี่ยที่เราเอ่ออยากจะทำทีวีทางอินเทอร์เน็ต
อืม
นะเราก็ดูเว็บไซต์ของเมืองนอกมากมายถ้าพูดเราก็เห็น
อือฮึ
ที่เป็นเว็บ ไอ ที เทคโนโลยีที่ชัดเจนก็คือ ซี เน็ต ดอท คอม
อืม
ซี เน็ต เนี่ยจะเป็นเว็บที่แบบ ไอ ที จ๋ามาก
อือฮึ
เทคโนโลยีจ๋ามากแต่คือว่าเขาก็มีการดีไซน์ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างแบบเป็นผู้ใหญ่
อือฮึ
อ่าทีนี้เราก็ดูว่า ถ้าเว็บเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบดำๆ
อื
หรือว่าแบบดูเรียบๆดูอะไรเงี้ย
ม เพราะส่วนใหญ่เทคโนโลยีจะออกแบบว่าโทนทึมๆล้ำๆดำๆอ่า
ใช่อ่ามืดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับคล้ำๆหน่อยอ่ะบางคนอาจจะชอบคนคล้ำบางคนชอบคนขาวเหมือนกัน
อืม อ้าวแน่นอนผมก็ชอบขาวคนหนึ่งแหละ
อ่าเราเรา <laughs> ผมก็ชอบนะ
<laughs>
<laughs> เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเราทำเว็บที่มันมีสีสันเป็นไอที
ครับ
ที่มีสีสัน colorful
อือฮึ เป็น colorful
นะครับ ใช่ก็คือถ้าสังเกตถ้าคนได้เข้าไป techjeet ดอท คอม นะครับก็จะเห็นว่ามีสีสันมากมายนะครับแล้วก็มีเมนูที่เป็น Flash
อือฮึ
นะครับค่อนค่อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันมีส่วนประกอบของ Flash อะไรเงี้ยนะครับก็คือเราทำ
อืม
ไอ ที ที่มันแบบคือ ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเด็กน้องๆผู้หญิงเนี่ยที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเรื่อง ไอ ที เข้ามาก็รู้สึกว่าเอ้ยเว็บอะไรเนี่ย
อือฮึ
น่ารักจังอะไรเงี้ยนะฮะอยากให้แบบรู้สึกอย่างนี้คือแบบว่าเหมือนผู้หญิงก็
เอา
access เรื่องของ ไอ ที ได้
ใช่ส่วนใหญ่เพราะว่าผู้หญิงนี่แบบไม่ค่อยสนใจนะเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ใช่ เห็นก็เบื่อแล้วใช่ไหมฮะอ่า
เออ ก็เลยเอาส่วนนี้เข้ามาแจมด้วย
ใช่ครับถูกต้อง
เห็นบอกว่ามันมีแบบว่าการประกวดพิธีกรพิธีกรประจำอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอมันยังไง
อ่าใช่ อันนี้ต้องต้องต้องเท้าความอย่างนี้นึงคือมันเริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าสมัยเราต้องเปิดเว็บใหม่ๆใช่ไหมฮะตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณสักกลางปีที่แล้ว
อือฮึ อืม
นะครับเอ่อทางทางบริษัทเราเนี่ยได้มีการจัดงานนะฮะเอ่อ My Mobile Grand Sale
อือฮึ
นะเป็นงานอีเวนต์ในการที่ว่าเชิญเอ่อมือถือเจ้าต่างๆเอามาแบบว่าได้มาแบบมาออกบูธอ่ามาแนะนำ Product ให้คนรู้จักแล้วก็ในงานเนี่ยมันจะมีการประกวด Miss Tech Jeet
มิสเทคจีด
อ่า Miss Tech Jeet ก็คือว่ามันล้อไปกับตรงตรงเว็บไซต์ว่ามันอยู่ในช่วงที่ว่าเรา
อ๋อ
on promote เว็บไซต์ใหม่ๆ
ครับ
อ่าเราก็อยากให้แบบว่าคนคนเนี่ยเข้ามาเยอะๆแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดจัดพร้อมไปกับงานตัวนี้
อืม
นะครับแล้วก็มีน้องเนี่ยสมัครเข้ามาเยอะมาก นะเพื่อที่ว่า จะได้รับเลือกเข้ามาคัดเลือกในรอบสุดท้าย
อือฮึ
ซึ่งจากจากเดิมเนี่ยเราก็เลยว่าทำให้มีการโหวตบนเว็บไซต์คือเหมือนกับว่าคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็พอเช็คประวัติเสร็จเนี่ยเราก็ว่าตัวจริงแน่นอน เราก็เชิญน้องมาถ่ายวิดีโอ
อ่าฮะ
และเราก็อัปเดตขึ้นไปออนไลน์
อือฮึ
แล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาคลิกคือถ้าเหมือนกับว่า ยี่สิบอันดับแรกที่ได้รับการคลิกสูงที่สุดก็คือจะได้เข้ารอบยี่สิบคนสุดท้าย
ใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินครับ
ก็คือเป็นเกณฑ์เป็น user เป็น visitor ที่เข้ามาเว็บไซต์ในการที่มาคลิกเลย
อ่าฮะ อ่าดูอ่าเขาสนใจอยากจะคลิกคนไหนก็นับเป็นหนึ่งโหวต
คือเหมือนกับเป็นแบบ pop อ่าเป็นเป็นเป็น popularity จริงๆนะครับของเขาเขาจะเชิญเพื่อนเชิญครอบครัว
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าอ่า
อ่าแฟนคลับอะไรคือทีนี้เด็ก
หรือแม้แต่ตัวเองก็คลิกตัวเองอะอ่ะ
อ่าแต่แต่คือเราไม่ได้ให้คลิกมั่ว
อ่าฮะ
คือเหมือนกับว่าเราจะล็อก ไอ พี เหมือนกันคือไม่ใช่ว่าแบบคนนึงมานั่งกดทั้งวันไม่หลับไม่นอนอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
คือเรามีการล็อก ไอ พี ว่า ไอ พี ตรงนี้หลังจากคลิกแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราเซตไว้สิบสองชั่วโมง
อือฮึ
เพื่อแล้วก็คือถึงจะคลิกใหม่ได้
อ๋อ
แต่ว่าเราก็โดนโทรศัพท์เข้ามาเยอะมากก็แบบโวยวายว่านี่มันนานไปมันนานไปเรารู้สึกว่าผลตอบรับโอ้โหมันดีมาก
แสดงว่ากระแสดีเนี่ยอ๋อ